คู่รักอังคารกับอาทิตย์นะ อังคารกับอาทิตย์นี่ เป็นคู่ที่มีความ รักที่ แรง ความรักที่ค่อนข้างมีพลังสูง คือความแรงเนี่ยนะมันเกิดจาก อารมณ์ อารมณ์ของคนเกิดวันอังคารกับวันอาทิตย์เนี่ยนะ ไม่ได้ยิ่งหย่อนกันเลย คือวันอังคารน่ะ เป็นคนที่รู้สึกเร็ว รู้สึกแล้วแสดงออกเลย รู้สึกแล้วไม่เก็บเอาไว้ ส่วนวันอาทิตย์ เป็นคนที่มีอารมณ์แรง คือ เขาอะจะไวต่อความรู้สึกของความโกรธเวลาที่มีอะไรกระทบกระทั่งอารมณ์ แรกเริ่มเดิมทีอ่ะอังคารอาทิตย์เนี่ยนะมาคบกันเนี่ย อังคารตัดสินใจ อย่างรวดเร็วเลยในการที่จะตัดสินคนเกิดวันอาทิตย์เพราะอังคารเขาชอบคิดชอบทำอะไรเร็วๆอยู่แล้ว บางครั้งคนเกิดวันอังคารเจอวันอาทิตย์นะชอบเลยรักเลยเรียกว่ารักแรกพบมีอยู่จริง บางครั้งเหมือนในหนังได้ยังไงรู้ป่ะ คู่นี้เจอกันแรกๆนี่ เกลียดกันก่อน เกลียดกันเหมือน เอ่อ มีเรื่องอะไรให้ไม่พอใจกันอ่ะแล้วมันก็แปลกพอ คนเราเนี่ยนะ พอเกลียดกันก่อนอ่ะแล้วมารักกันทีหลังเนี่ยมันรักกันจังเลย รักแบบ เอ่อรักมากกว่าคนที่คบหากันปกติอ่ะเออเราจะเห็นการ แรกเริ่มคบหาของวันอังคารกับวันอาทิตย์เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ซะเยอะ ทีนี้นะ คนเกิดวันอังคารวันอาทิตย์นะ ถ้าเกิดมองจุดที่ จะต้อง อธิบายเพื่อให้เข้าใจกันอะไรกันเนี่ย คือเรื่องของความเร็ว ของการตัดสินใจของอังคารและการ โกรธหรือการถือสาหาความของคนที่เกิดในวันอาทิตย์อ้าวเกี่ยวกันยังไง คนอังคารเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนจริงจังจริงใจไง เวลาทำอะไรนี่สมมุติว่า รักเกลียดชอบไม่ชอบก็ว่าไปตรงๆเลยไม่มีอ้อมค้อม ไม่มีเก็บอารมณ์ไม่มีเก็บสีหน้าไม่มีพูดอ้อมไปอ้อมมา พูดให้คิดนะไม่มีนะ อังคารนี่แบบ ตรงๆเลยแล้วทีนี้ อาทิตย์ถ้าเป็นคนรักถ้าอยู่ใกล้เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างถือสาหาความพอสมควรกับการมีแบบแผนเช่น จะพูดอะไรให้มันมีที่มาที่ไปมีการเกริ่นมีการให้เกียรติกันดูกาลเทศะดูสถานที่อะไรอย่างเงี้ยคืออาทิตย์เขาจะค่อนข้างที่จะ มีอะไรที่ มันจะต้อง เป็นเป็นทางการเป็นความมีระเบียบเรียบร้อยหน่อยหนึ่งทีนี้พอคนวันอังคารจู่ๆจะจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการรู้สึกว่า พละการขึ้นมาหรือว่าจู่ๆก็ทำโดยอิสระไปเลยไม่ได้ไม่ได้ปรึกษากันก่อนหรือจู่ๆอยากพูดอะไรก็พูดเลยไม่ได้เกริ่นให้คนอาทิตย์เขารู้สึกว่าค่อยๆซึมซับเรื่องราวไปอ่ะ ก็จะเกิดความขัดแย้งเราที่จะโกรธแรงโกรธเร็วมากในขณะที่อังคารก็งงไม่รู้ตัวว่าอ้าว เราก็ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นก็ตรงๆซื่อๆเลยอ่ะไม่ได้ ไปปรุงแต่งอะไรทำไมอาทิตย์ต้องโกรธด้วยอ่ะรับความจริงไม่ได้หรออาทิตย์ก็ยิ่งโกรธใหญ่ว่า คือมันไม่เห็นแก่หน้ากัน <laughs> ทำนองนี้มันก็จะจะขัดแย้งกันในมุมนี้อยู่บ่อยๆนะอยู่บ่อยๆอันนี้เปรียบเทียบแค่เรื่องขัดแย้งเล็กน้อยๆแต่ถ้าเป็นเรื่องของเงินทองทองอย่างเงี้ย เราก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของอ่า การใช้จ่ายที่อยู่ด้วยกันนิดนึง คืออาทิตย์กับอังคารเนี่ย เขามีความมั่นใจทั้งคู่แหละเต็มร้อยทั้งคู่ในบรรดาเจ็ดวันคู่นี้นี่ถือเป็นคู่ที่มั่นใจมากสุดต่างคนต่างแรงต่างคนต่างมีความสามารถในการหาเงินหาทองเก่งทั้งคู่ แล้ว ก็อยากจะมีอิสระ ในการใช้อิสระคนละแบบนะ อย่างอังคารเนี่ยเขาชอบมีอิสระในชีวิตเขาทั้งหมดทั้งมวลเช่นเงินหามาได้อยากจะใช้ เออไม่ต้องมาเป็นระเบียบแบบแผนเหมือนวันอาทิตย์หรอกวันอาทิตย์หาเงินมาวันอาทิตย์อาจจะแบ่งเก็บแบ่งใช้แล้วก็ แบ่งไปลงทุนไปทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่คนมาเกิดวันอาทิตย์ชอบสร้างอาณาจักร ชอบอะไรที่มันเหมือนกับเลิศหรูดูแพงดูมีหลักการของชีวิตดูมันมีความมั่นคงของชีวิตนั้นวันอาทิตย์ก็จะ พร้อมที่จะลงทุนเพื่อความ มั่นคงเพื่อความยิ่งใหญ่นะแต่อังคารเขาก็จะไม่ไม่พอใจวันนี้จะต้องมีความสนุกของชีวิตด้วยไม่ใช่ระหว่างทางไปทนทุกข์ทรมานทำไปทำมาฉันไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว อังคารรู้สึกว่าอยู่กับอาทิตย์ไปเรื่อยๆเนี่ยมีแต่ความขัดแย้งกันแล้วก็ อารมณ์ไม่ลงรอยกัน ความเห็นเรื่องของการ ใช้เงินใช้ทองของการใช้ชีวิตเนี่ยมันต่างกัน จะไปอดทน ทุกทนทำไมมีความสุขไปเลยดีกว่าคนเกิดอาทิตย์เขามองว่าเอ๊ะอยู่กับอังคารเนี่ยทำไมอังคารถึงชอบอิสระจนรู้สึกว่าตกลงอะไรกันก็ไม่ค่อยจะได้ มันเหมือนกับวันวันอาทิตย์ชอบตีกรอบเนี่ยอ่าโดยหลักแล้ววันอาทิตย์ชอบชอบตีกรอบให้ให้คนอยู่ใน กรอบหรือข้อตกลงของของตัวเองหรือว่าสิ่งที่ตกลงกันร่วมกันส่วนอังคารเนี่ยชอบอิสระทันทีที่ตีกรอบอังคารก็จะแหกกรอบทันทีอังคารก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว มันอึดอัดเต็มที่อาทิตย์ก็บอกโอ้โห ควบคุมไม่ได้อย่างนี้แล้วจะมีอนาคตร่วมกันยังไงเห็นป่ะเราเห็นมุมมองที่แต่ละคนเนี่ย มีมุมมองซึ่งกันและกันไหม คือคำแนะนำของอาจารย์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคงจะมีข้อเดียวอ่ะก็คือ จะให้อาทิตย์เนี่ยกับอังคารเนี่ยไปเปลี่ยนตัวเองมันคงเปลี่ยนไม่ได้หรอกถ้าจริงๆนะคือจะให้อาทิตย์มีหลักการน้อยลงมีเป้าหมายชีวิตน้อยน้อยลงอ่ามันก็พอได้ อังคารเนี่ยจะให้เปลี่ยนแบบ ห้ามละอิสระอยู่ในกฎร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ไม่ได้แต่ถ้าอังคารบอกว่าอืม เรา เรายอมที่จะ ฟังอาทิตย์นะโดยการที่จะ ลดความอิสระของตัวเองเสมือนกับอยู่เป็นโสดลงสักครึ่งหนึ่งส่วนวันอาทิตย์เนี่ย ก็ยอมที่จะ ผ่อนคลายให้คนเกิดวันอังคารครึ่งหนึ่งให้เขารู้สึกไม่เครียดให้เขารู้สึกยังมีอิสระในการดำเนินชีวิตในการใช้เงินใช้ทองในการใช้ชีวิตในการที่จะคิดพูดทำสิ่งที่ หัวใจของอังคารมันอิสระเหลือเกินเนี่ย ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างลด ความต้องการของตัวเองลงสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ให้ ให้โอกาสหรือให้สิทธิ์หรือให้ความสุขของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ให้เขาเนี่ยทำในสิ่งที่เขาชอบครึ่งหนึ่งเช่นอาทิตย์ ให้อังคารเนี่ย มีความอิสระเหมือนที่เขาชอบเนี่ย แล้วก็ตกลงกันครึ่งหนึ่งอาจจะเป็นในแง่ของงบประมาณ ในแง่ของความถี่อ่าในแง่ของ กฎกติกามารยาทต่อกันที่เวลาจะสื่อสารจะพูดคุยกัน อยากให้มีการ นัดแนะตกลงค่อยๆพูดค่อยจาส่วน ส่วนอังคารก็อาจจะมองวันอาทิตย์เนี่ยให้อาทิตย์เนี่ยมีความ เขาเรียกนะ มีความใจเย็นหรือ ลดหย่อนไอ้สิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะต้องเป๊ะอย่างเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนกับมีช่องอ่ะให้คนเกิดวันอังคารน่ะเขารู้สึกผ่อนคลายแล้วจะได้มีความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันได้ในระยะยาวถ้าเราตกลงกันแบบนี้นะเราสามารถอยู่ด้วยกันได้เรื่อยๆแล้วก็ด้วยความเก่งความสามารถของทั้งคู่มันจะทำให้สร้างตัวสร้างครอบครัวได้อย่างมั่นคงได้อย่างรวดเร็วด้วยทีนี้อาจารย์จะบอกว่า ถ้าหากว่าจะเสริมดวงความรักทั้งคู่ให้ยั่งยืนยาวนานนะ ถ้าเอาแบบพื้นฐานให้พอสามัคคีกันพอทำมาหากินอยู่ด้วยกันไปได้แบบนี้ไม่ยากใช้แค่ชื่อสกุลส่งมาให้อาจารย์อาจารย์จะเอามาทำยันมหาเศรษฐียันมหาเศรษฐีเนี่ยนะจะใช้ชื่อสกุลของเราวางยันคู่กันแล้วก็ส่งไปให้เราตั้งวางบูชาหิ้งพระห้องพระนะหรือหัวนอนที่เก็บเงินที่บ้านหรือที่ร้านก็ได้ทำให้ ทำมาหากินหรืออยู่ด้วยกันครองรักกันได้ในระยะยาวส่วนใครที่มองว่าเรารักคนนี้ เราอยากอยู่กับคนนี้ไปจนแก่จนเฒ่าเลยไม่เปลี่ยนละ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรจะฝ่าฟันไปด้วยกัน ขอเสริมดวงชะตาแบบแข็งแรงสุดแบบชั้นสูงเลยก็ได้ วิธีการเสริมดวงชะตาแบบชั้นสูงนะคือการลงดวงชะตาในกะลาตาเดียวคู่รักกะลาตาเดียวคู่รักเนี่ยนะอาจารย์จะนำทั้งชื่อสกุลทั้งวันเดือนปีทั้งเวลาเกิดของทั้งสองคนเนี่ย เอามาสวดเอามาเสกลงในกะลาตาเดียวซึ่งเป็นวัตถุธาตุทนสิทธิ์กล่าวคือเป็นของที่มีพลังตามธรรมชาติอยู่แล้วเมื่อสวดเมื่อเสกลงไปแล้วเนี่ยดวงทั้งสองคนเนี่ยจะยกขึ้นคู่กันจะค้ำคูณกันเวลาคนหนึ่งจะเป๋ไปอีกคนหนึ่งก็จะค้ำไว้ได้ก็ทำให้ได้บุญได้บารมีแล้วก็ได้พลังร่วมกันไป แล้วไม่ว่าจากนี้ไปตลอดชีวิตนะไม่ว่าปีไหนปีชงไม่ว่าปีไหนดวงจะตกนะ จะไม่มีชงไม่มีตกอยู่แล้วไม่ต้องไปแก้ชงไปแก้ดวงตกเลยเพียงเรามีกะลาตาเดียวคู่นี้เอาไว้เนี่ย คนที่เป็นมือที่สามก็จะสอดแทรกมาตรงกลางไม่ได้ความรักความสัมพันธ์มั่นคงแข็งแรงการเงินการทองแข็งแรงก็จะทำให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองคู่กันไปนะทั้งคู่รักของวันอังคารและอาทิตย์คู่นี้